สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กับผมนายคมสอนคงดำ
กับผมนายทัชพลบุตรครับ
กับผมนายณัฐพลศรีขาวครับ
วันนี้พวกเรามานำเสนอ
เครื่อง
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 กวน
กวน
กวนกะละแม
กาละแมกึ่งอัตโนมัติ
กะละแมกึ่งอัตโนมัติ
ในพื้นที่จังหวัดพัทลุงมีการกวนกะละแมที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก แต่ยังคงใช้แรงงานคนในการกวนท่ามกลางความร้อนสูงอยู่ ใช้เวลากวนนานครับประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง เสี่ยงต่อสุขภาพครับ เช่นทำให้ปวดหลังหรือเป็นเคล็ดได้ พวกเราจึงคิดค้นเครื่องกวนกะละแมกึ่งอัตโนมัติเพื่อผู้ประกอบการ เพื่อเพิ่มรายได้ผู้ประกอบการ ที่สามารถควบคุมอุณหภูมิและปรับความเร็วได้ สามารถช่วยลดภาระแรงงาน เพื่อความปลอดภัยแก่สุขภาพ และเพิ่มความสม่ำเสมอให้แก่คุณภาพในแต่ละวัน จุดเด่นของเครื่องนี้คือใบกวนครับ เราใช้เป็นพลาสติกทนความร้อนสูงในการทำใบกวน ที่เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของมอเตอร์ และปลอดภัยต่ออาหาร และ ลดภาระการทำงานของมอเตอร์ และประหยัดพลังงานมากยิ่งขึ้นครับ
A popular traditional Thai dessert, particularly southern region like Phatthalung, is kalamay. Because it must be continuously hand stirred to prevent burning, making it the conventional technique is exceedingly labor intensive and result in uneven quality and work fatigue. Students from the Electronic Department at Phatthalung Technical College create semi-automatic stirring machine that regulate temperature, rotation, and speed in order to address this issue. This machine reduce manual labor and save time with high quality, uniformly cooked kalamay.
ต่อไปนะครับก็จะมาสาธิตเครื่องกวนกะละแมกึ่งอัตโนมัตินะครับ เปิดสวิตช์ เพื่อดูไฟแสดงสถานะนะครับ ตัวนี้จะมีสองโหมดด้วยกัน มีโหมด manual กับโหมด auto นะครับ โหมด auto เนี่ยเรากดปุ่ม เราสามารถตั้งเวลาได้นะครับ ตัวนี้ผมจะยกตัวอย่าง สิบ นาทีนะครับ ก็กดยืนยัน ยืนยันอีกทีหนึ่งนะครับ มอเตอร์ก็จะเริ่มการทำงานทันทีครับ โหมด auto เนี่ย ตามเวลาที่เราตั้งไว้มอเตอร์ก็หยุดการทำงานของมันทันทีครับ ก็จะเป็นโหมด manual ครับ เมื่อเรากดปุ่ม มอเตอร์ก็จะเริ่มการทำงานทันทีนะครับ ตัวมอเตอร์เราสามารถปรับความเร็วได้ครับ เมื่อเราต้องการหยุดการทำงาน กดปุ่ม cancel มอเตอร์ก็จะหยุดการทำงานของมันทันทีครับ
น้ำกะทิครับ หกร้อยกรัม แล้วก็น้ำตาลมะพร้าว สองร้อยห้าสิบ กรัมครับ ตัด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  อ่า แล้วก็ อ่าได้แล้วครับ แล้วก็จะเป็นเกลือครับ หนึ่งช้อนโต๊ะ ครับ ทีนี้ครับเราก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับ เดี๋ยวคนก่อนคนก่อน ยังไงมันจะไม่ได้ หลังจากเรากวนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันหมดแล้ว ตอนนี้ได้เทลงกระทะเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ผมได้ใช้เป็นระบบออโต้ครับในการตั้งเวลาในการกวนประมาณหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีครับ แต่ว่าตอนนี้เรากวนไปได้สักระยะหนึ่งแล้วครับ เหลืออีกหนึ่งชั่วโมง เดี๋ยวเราตัดภาพไปดูกันตอนเสร็จเลยนะครับ ครับหลังจากกวนเสร็จแล้วเราจะได้กะละแมที่เป็นแบบนี้เลยครับกะละแมที่เหนียวกำลังดีเลยครับ เนี่ย เราหวังว่าเครื่องกวนกะละแมกึ่งอัตโนมัติเพื่อผู้ประกอบการจะเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมที่ช่วยเพิ่มรายได้ผู้ประกอบการ และสามารถสืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นให้คงอยู่สืบต่อไปครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ